เฮ้ย นี่มันที่ไหนกันครับเนี่ย โห ป่า อยู่ในป่า นี่เราอยู่ในป่าเลยเนี่ย ทำไมที่นี่มันมืดจริงๆเลย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game For Fun และในคลิปนี้เราก็อยู่กับเกม LIMBO นั่นเองครับผม ก็เป็นเกมแนวผจญภัย แก้ puzzle แล้วก็แบบออก dark dark หน่อยนะ ก็มาดูกันครับว่าเกมนี้จะน่ากลัวหรือไม่ แล้วก็จะยากหรือเปล่า ก็ไปรับชมกันเลยครับผม จังหวะนี้ก็เดินไปก่อนนะ มันเป็นเกมแนวผจญภัยด้วยแหละ อืม ดูตรงนี้สิ มีหนามเต็มเลย โอเค แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ นี่ดูเหมือนว่าน่าจะดึงนะ ให้ดึง เพื่อที่เราจะได้ขึ้นไปใช่ไหม โอเค ใช่ แล้วก็ตรงนี้เชือกปุ๊บ ลง โอเค แล้วก็มาทางนี้ จึ๊บ นี่ โอ้โห ตรงนี้เป็นเหว เหวลึกซะด้วย เฮ้ย ตรงนี้มีเรือ เรือของใครเรือของ อืม เกมนี้ก็เป็นเกมแนวอินดี้นะครับผม ก็แอบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึง แต่มันก็ dark dark อยู่เกมนี้ เกมเด็กน้อย แต่ไม่เด็กน้อยนะ บางคนที่ไม่เคยดูเกมนี้ก็อาจจะงงว่ามัน dark ยังไง ก็รอรับชมต่อไปครับผม ว่ามัน dark ยังไง โอเค เราเดินขึ้นมาเพื่อเรามีพื้นที่ในการกระโดดขึ้นข้างบนนะ เพราะว่าเจ้าเด็กนี่ตัวเล็กมากเลย ตัวเราเด็ก ตัวเราตัวค่อนข้างแบบกระโดดไม่ค่อยถึง โอเคไป ตรงนี้มีเชือก โอเค เป็นทางซานซะแล้ว ปึ๊บ อุ๊ย ไม่ถึง โอเค เกมนี้ก็ดูน่ากลัวหน่อยเอ้ยดูเหมือนตรงนี้จะเป็นตรงที่กับดัก โอเค ดูเหมือนต้องกระโดดเนาะโอเคกระโดดได้ปึ๊บ โอเค อืม อืม อะไรเนี่ยแมลงวันเหรอ มันตอมอะไร ทุกคนคิดว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไรผมว่าน่าจะเป็น ไอ้นั่นปะ หัวปี หัวปีต้นกล้วย หัวปีต้นกล้วยอะไรมันจะเป็นอย่างงี้วะ โอเค อืมต้องเหวี่ยงเหวี่ยงตัว เอ้ย จิ้วโอเคขึ้นได้ละ เราต้องค่อยๆเดินเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง โอเคอุ้ยตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยเกือบ โอ้เกือบโดนก้อนหินทับละ เอ๊ะก้อนหินหรือมันกลมเกินไปละ โอเคนึกว่าจะไม่ถึงซะละ อืมมีกล่องโอ้ตรงนี้เป็น แม่น้ำน่าจะผ่านไม่ได้นะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะไอ้ตรงตรงนั้นมีเชือกอยู่น่าจะต้องขึ้นข้างบน โอเคมา โอเคทุกคนมีกล่องแล้ว ก็ กระโดดให้มันถึงมันก็จะง่าย โอเค โอเคได้ละ นี่เราก็เหวี่ยงตัว จื้อปุ้ยเกือบไม่ถึง โอเค จื้อปุ้ยเกือบไม่ถึง ตรงนี้ไปไม่ได้แล้ว เนี่ย เพราะว่ามันเป็น เฮ้ยอันนี้ขึ้นได้อยู่ ได้ไหม มันมันมีอะไร ไม่มีแล้วโอเคไม่มี ดูเหมือนจะเป็นแค่เชือก ปีนเล่นเฉยๆ ปึ๊บกระตุก เอา โอเค แล้วก็ดัน กระโดดได้ละโอเคเดี๋ยวมาถึงแล้ว นี่ก็เป็น อี พี แรกนะครับผม ที่ผมก็ไม่ต้องบอกก็ได้นะ เพราะว่า ยังไงผมก็ต้องทำหลาย อี พี อยู่แล้ว เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างยาว เนื้อเรื่องค่อนข้างยาวด้วย จบยาก อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เกือบโดน เฮ้ย นี่มันขาแมงมุมนี่หว่า นี่หลบทาง โอเค เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ เป็นไอ้นี่ โดด เหมือนว่าเราต้องไป เฮ้ย โอ้ กระโดดเฉยเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เออ ไปกระโดดเฉยเลย โอ้ กระโดดไม่ทันอีก ไม่พ้นอีก เคลียร์เอาใหม่ เอาใหม่ ต้องไปตัด ขาแมงมุม นี้ป่ะ อ๋อ โอเค เรียบร้อย เนี่ยความดาร์กของมัน ถึงเราจะเด็ก แต่ก็เป็นดี อุ้ย เกือบโดน เฮ้ย เอา อะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็โดนซะงั้น เอาใหม่ เอาใหม่ ขี่ไป โอ้ เรียบร้อย ร้อย อุ้ย เกือบโดน เรียบร้อย อุ้ย แมงมุมไต่ไปแล้ว ตัวยังใหญ่เลยอะ ต้องรีบวิ่งละ เดี๋ยวมันกินเราอีก น่าจะลงไปได้อยู่ โอเค รีบวิ่ง รีบวิ่ง ทำไมตรงนี้มันมืดจังเลยอะเหมือนเป็นถ้ำอะ เฮ้ย ยิง กระสุนได้ไหมนะ เฮ้ยมันเดินไม่เดินช้าจังเลยอะเฮ้ยเฮ้ยติด เฮ้ยแล้วจะทำไงเนี่ยติดเฉยเลย อ้าวสวยละเฮ้ย มันก็มีเหยื่อเหมือนเราอะโหจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยสวยแล้ว โอ้โหเรียบร้อยโดนกินไหมเนี่ย จะโดนกินหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเราทำเป็นไอ้นี่ก่อนเนาะ อ๋อคือเราต้องตายก่อนใช่ไหมถึงจะกิน คือแมงมุมมันชอบทำอย่างนี้ใช่ไหม อืมแล้วก็แล้วเราก็กลายเป็นดักแด้ หมี หลุดปะน่าจะหนี เฮ้ยหนึ่งตัว แยแมงมุมเต็มเลย ดิ้นดิ้นโอเคเอ้ยสวยได้แล้ว รีบหนี ไม่งั้นแมงมุมยักษ์จะมากินเราอีก ต้องรีบหนีรีบหนีรีบวิ่ง แล้วเราก็โดนพันรอบตัวเลย เอ้ย เอาใหม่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  โอเค ต้องกะ กะระยะนิดนึง โอเค รีบต้องกระโดดละจะได้ไวๆหน่อย วิเกือบไม่ทัน วิดัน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  โอเค รอดออกมา โอเค เอ้า ลืมไปเราต้องไอ้นี่ โอเค ต้องทำอะไรอย่างนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเจ้านั่นมาแล้วแมงมุมยักษ์มาแล้วจะรอดไหมเนี่ย แต่มันเคลื่อนที่ช้าอยู่ไม่เท่าไหร่ เร็ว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  มันไปไหนแล้วไปแล้ว โอเคสวย แล้วจ้า ที่โอ้โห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 ตายไหมเนี่ย เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย เร็วๆรีบลุกเร็วๆมันจะมาแล้ว รีบวิ่งเลยจังหวะเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนเอ้ย เอ้าเป็นหุ่นยนต์เหรอ อ๋อดูเหมือนว่าไม่รู้เป็น เฮ้ยอึ๊บโอเคได้อยู่เกือบละ โอเค รอดละ หรือเปล่ารอดหรือเปล่าไม่รู้แต่จังหวะนี้ผมขอหนีก่อน โอ้ ใครมันมาตัดต้นไม้เนี่ยแล้วทำไมต้นไม้มันใหญ่จังเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเกือบโดน เฮ้ยเฮ้ยไม่โอ้โหเรียบร้อยโดน <laughs> โดนทิ่มตูดตาย โอเคเรา จึ๊บโอเค เฮ้ย ทำโอ้โห วิ่งมาแต่ไกลเลย โอเคมารีบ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  เฮ้ยนี่มัน ใช่แมงมุมปะเนี่ยเอ๊ะแต่มันเหมือนแบบเหมือนใบนี่เลยนะเฮ้ยมีคนนี่น่ะ มีคนด้วย มีคนอยู่มีเด็ก เด็กหรือ เฮ้ย อะไรเนี่ย มันจะโยนอะไรมาอีกเนี่ยเป็นในพวกนั้นแน่ๆเลยเมื่อกี้ไอ้พวกนี้ ได้ละ สงสัยเจ้าพวกนั้นยังไม่รู้ว่าเราผ่านมาได้โอเค ต้องขึ้นละเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โหตรงนี้จะเป็นยังไงไม่รู้แต่ ต้อง มีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ แล้วก็ จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ก็อันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะ ก็ไปดูกันต่อกับ อี พี ที่สองว่า เราจะต้องเจออะไรบ้าง แล้วโอ้โหดูนี่สิ เราจะรอดไปหรือเปล่านะ ใน อี พี ถัดไปก็ รับชมในต่อ อี พี หน้านะครับ และคลิปนี้ก็ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของช่องผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ